เมินจ๋าฉันมารับผลไม้จ้ะ
ได้เลยได้เลย เอ้า แล้ววันนี้พี่ม่อนไม่มาด้วยเหรอ
ไม่มาฉันมาคนเดียว
โอเคจะเอาถุงไหนอ่ะ
เอานี่เอาลูกสวยๆใกล้สุกแล้วนะ
โอเคได้เลย
ผัวตัวเองก็มี ยังจะมีหน้ามายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้ผัวกูอีกนะ ร่านจริงเลย
ปากหวานนะเนี่ยอ่ะเอามาสักสามสี่ห้าโลเลย
โอเคได้เลย
เดี๋ยวให้เด็กไปส่งที่รถนะ
โอเค
นะ มารับผลไม้จ้ะเหมือนเดิมเลยนะ
จ้ะ
แล้วไอ้เมินล่ะจ๊ะไม่อยู่ร้านเหรอ ไม่ช่วยเมียทำมาหากินนะไอ้เมินเนี่ย
พอดีเมิ่นไปส่งผลไม้นะจ้ะเดี๋ยวก็กลับมาแล้วแหละ
จ้า
เออดาว ดาวกับพี่ม่อนเนี่ยเป็นเพื่อนกับเมิ่นมานานหรือยังอะ
โอ้ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้วสมัยเรียนก็เรียนด้วยกันเป็นคนบ้านเดียวกันด้วยนะเนี่ย
เออถึงว่าแหละ สนิทสนมกันดีจัง แล้ว ตอนพี่เมิ่นหนุ่มๆอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะเจ้าชู้ไหม
โอ้ยลายนะนะสมัยก่อนนี่เปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่นบางวันนะมากินเหล้าที่บ้านฉันอะเมาหลับคาบ้านฉันเลยฉันนึกว่ามันลืมทางกลับบ้านซะละยิ่งบางวันหนังสือไม่เรียนด้วยจ้ามากินเหล้าเมาบ้านฉันเนี่ยโอ้ยปวดหัวมากไอ้เมื่อน่ะไม่ไหวเลย เฮ้ย ฉันเมาจนเพลินเลยอะเดี๋ยวให้เด็กเอาของไปส่งด้วยนะฉันไปก่อนละฝากคิดถึงไอ้เมื่อมันด้วยนะ บาย
กลับมาแล้วจ้ะนะ นะ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำหน้าเครียดเชียว
ก็ไม่มีอะไรหรอก เออพี่เมิ่น เมื่อกี้ดาวเขาเข้ามาที่ร้านด้วยนะ เขาบอกว่า ฉันน่ะมาทีหลังส่วนเขาอ่ะ มาก่อน ดูเหมือนเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าฉันสักเท่าไหร่เลยอ่ะ
พี่กับดาวเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก พี่ไม่เคยไปจีบ เป็นอะไรกับเขาเลยนะ แปลกจัง ทำไมมันพูดอย่างนั้นได้นะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าว่าเขาพูดแบบนั้นทำไม แต่ถ้าเขาไม่ได้พูดจริงๆอ่ะฉันจะมานั่งกลุ้มอยู่แบบนี้ไหมล่ะ ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้มัน วันนี้เอาเหมือนเดิมนะ เอาแปดโลเลย
อืม
เป็นไงบ้างวันนี้ขายดีปะ
ก็พอได้
แปลกแฮะ ทำไมวันนี้ไม่พูดไม่จาเลยอะ
อีนี่อีกแล้วเหรอ
เออ อย่าลืมให้เด็กเอาไปส่งที่รถฉันด้วยนะ ไปละ กระดาษอะไรวะ
ดาว
นะ
กลับแล้วเหรอ
อืมว่าจะกลับละ เพิ่งซื้อผลไม้ที่เมินเสร็จอะ แต่ใครเอากระดาษอะไรมาแปะที่รถก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวดูให้ รูปการ์ตูนน่ะ สงสัยเด็กแถวนี้จะวาดแล้วก็เอามาเสียบไว้หรอมั้ง
อืม
ไม่มีอะไรหรอก
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
พี่เมิ่น
เอานะ
อืม เปิดดูสิ
อะไรอะ อีหน้าด้าน ไม่มียางอาย นาไปเอาจดหมายนี่มาจากไหนอะ
ก็จะจากไหนซะอีกล่ะ ก็จากเพื่อนสนิทของพี่นั่นแหละให้ฉันมาเมื่อกี้อะ
ไม่คิดเลยอะ ว่าดาวจะเป็นคนแบบนี้ รู้จักกันก็ตั้งแต่เด็ก อย่างที่เขาว่าไว้ไม่มีผิดเลยอะ เวลาเปลี่ยน ใจคนก็เปลี่ยน โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกพี่ม่อนว่าไม่ต้องรับผลไม้จากร้านเราละ
ทีนี้แหละพวกมันได้แตกหักกันแน่ ดีอีดาวมันจะได้ไม่มายุ่งกับผัวฉันอีก ช่างเหอะพี่เมิ่น ฉันไม่ถือสาอะไรหรอก
นาจ๊ะ ฉันซื้อขนมมาฝากจ้า อ้าวแล้วพี่เมิ่นล่ะจ๊ะ
อ๋อ พี่เมิ่นไปส่งของอ่ะเดี๋ยวก็กลับมาแล้วแหละ
อ้าว แล้วนี่แกปิดร้านแล้วเหรอ
อืม ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วที่ร้านเป็นไงบ้างล่ะขายดีไหม
โอ้ยแกขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยออเดอร์เพียบฉันส่งแทบไม่ทันเลยนะตอนเนี้ย
จ้ะ ขายดีก็ดีแล้วแหละส่วนฉันอ่ะ ช่วงนี้เงียบเงียบขายไม่ค่อยได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกนะแก แต่มันก็ดีขึ้นโอ้ยังไงฉันไปก่อนนะจะทิ้งร้านไว้นานแล้วกินให้อร่อยนะจ๊ะ
จ้ะ
นะ คุมผ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืมเรียบร้อยละไป กลับบ้านกันเถอะ
เป็นอะไรอีกแล้วนะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
ก็ไอ้กี้อะสิพี่เมิ่นเมียไอ้บาสอะ
อืม
เมื่อกี้มันเอาขนมมาฝาก แล้วมันก็พูดโอ้อวดว่าร้านมันอะขายดีอย่างโน้นขายดีอย่างนี้ แถมยังบอกอีกนะ ว่าร้านเราอะ ตั้งก่อนมันอีกแต่ยังขายดีสู้มันไม่ได้เลย
จริงเหรอ
อืม
ทำไมกี้เป็นคนอย่างนั้นนะ รู้จักกันก็ตั้งนาน มาเผยท่าแท้กันวันนี้แหละ
นั่นแหละพี่เมิ่น คบไม่ได้เลยอะ ตอนนั้นไม่มีงานทำเราก็อุตส่าห์แนะนำให้มาขายผลไม้ด้วยกัน เอ๊ะช่างเหอะกลับบ้าน เอ้ย อ้าวพี่เมิ่นเดี๋ยวฉันไปดูเขาขึ้นของก่อนนะ
อ้าวแป๊บนึงสินะ พี่มีเรื่องอยากคุยด้วยอะ
คุยอะไรไว้ค่อยคุยก็ได้เดี๋ยวมา
คุยตอนนี้เลยได้ไหมพี่อยากคุยกับนา นามีเหตุผลอะไร ต้องมาใส่ร้ายเพื่อนพี่อะ
ใส่ร้ายอะไรอ่ะ
เพื่อนพี่บอกพี่หมดแล้วนะนา ดาว พี่ม่อน ฉันอยากเคลียร์ใจด้วยว่ะ เอาตรงๆเลยนะไม่ต้องอ้อมค้อมละ วันนั้นแกไปเขียนจดหมายด่านาทำไม
จดหมายอะไรอะฉันไม่เคยด่านาเลยนะ ฉันไม่รู้เรื่องอะ
ในจดหมายนั้นเขียนว่า หน้าด้าน ไม่มียางอาย แถมแกยังพูดกับนาว่านาเป็นคนมาทีหลังแกเป็นคนมาก่อน แกหมายความว่ายังไง
ฉันถามตรงๆเลยนะ นี่นาบอกแกแบบนั้นเหรอ
ใช่ ฉันก็เลยมาคุยกับแกตรงๆไงทั้งแกทั้งพี่ม่อน ฉันไม่อยากเสียเพื่อนเสียพี่ไปอะ
ฉันจะบอกแกไว้ตรงนี้เลยนะ เราเป็นเพื่อนกันมายี่สิบกว่าปีละ แกจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ฉันขอพูดไว้ตรงนี้เลย ฉันไม่เคยไปด่าอะไรนาเลย ฉันไม่รู้ว่าแกเรื่องนี้มาจากไหน
แล้วนายจะโกหกอย่างนั้นเพื่ออะไรวะ
นั่นน่ะสิ ฉันว่าเรื่องเนี้ยมันแปลกๆนะเว้ยเมื่อ
นางจะไปใส่ร้ายคนอื่นทำไม นี่ดีนะ ฉันมาคุยกับแกกับพี่ม่อนก่อนนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราได้มีปัญหากันเรื่องไม่เป็นเรื่องแน่เลย
ใช่เมื่อน วันนั้นดาวเล่าให้ฉันฟังว่าตอนที่ดาวไปร้านแก แกทำหน้าตึงใส่ดาว ฉันเห็นว่าดาวมันไม่สบายใจ ฉันก็เลยให้ดาวไปเอาผลไม้ร้านอื่น ฉันว่าเรื่องเนี้ย แกต้องไปคุยกับเมียแกให้รู้เรื่องนะเว้ย
เราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมด เราแทบไม่ต่างจากครอบครัวเดียวกันเลยนะ
พี่เมิน ฉันไม่พูดอะไรเลยพี่อ่ะโดนพวกมันเป่าหูมาแน่ๆเลย
พี่ว่านามากกว่าล่ะที่คอยเป่าหูพี่ทุกวันคอยบอกพี่ว่าคนนู้นคนนี้ไม่ดี นารู้ไหม พี่รู้จักกับดาว กับพี่ม่อน ก่อนที่เราจะแต่งงานกันซะอีกนะนา และแค่นั้นยังไม่พอ พ่อค้าตลาดยังบอกว่านาชอบพูดไม่ดีกับลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าผู้หญิง ยังพูดใส่ร้ายแม่ค้าตลาดอีกด้วยอ่ะ
แล้วฉันผิดอะไรอ่ะพี่เมิน ที่ฉันทำทุกอย่างเนี่ยฉันทำเพื่อรักษาพี่ไว้นะ ก็อีผู้หญิงพวกนั้นอ่ะมันจ้องจะอยากได้พี่กันทุกคนเลยอ่ะนี่พี่ดูไม่ออกเหรอ
นี่นาคิดได้แค่นี้จริงๆเหรอ เราสองคนแต่งงานกันอยู่กินกันมาก็ตั้งนานแล้วอ่ะ แทนที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่ออนาคตของเรา นากลับมาคิดเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยนะ ที่ผิดหวังในตัวนางจริงว่ะ
นี่พวกเธอสองคนใช่ไหม ที่คอยเป่าหูผัวฉันเนี่ย
นา นาพอเถอะ นาไม่ต้องพูดอะไรแล้ว พี่พี่รับไม่ได้จริงว่ะนา พี่ว่าเราพอแค่นี้เถอะนะ คือเราอยู่กันไปเนี่ยพี่คงไม่เหลือคนรอบข้างแน่นอนนะ
พี่เมิน เราเราคุยคุยกันได้นี่
พี่ว่าเราเลิกกันเถอะนะนา
พี่เมิน ฉันฉันขอโทษ